สบายดีปลุง พอๆกับซ่องมาลุงปลุงไง วันนี้มาผูกแขนอ้ายปลุงไง อืม
มันดีก็ดีตัวเนาะ
โอ้ย เนาะ ใช่แล้ว ผูกแขน ต้อนรับ ผูกแขนอยู่ดีมีแห้งนี่แหละปลุงไง ญาละบ่าว อ้ายอ้ายยังละปลุงไง ผู้ ผู้เพิ่นไปทหารปลุงไง ละบ่าวก็ไปทหารปลุงไง อืม
ไปเฮียน ไปเป็นทหาร เป็นเจ้าเป็นนาย
ผูกแขนให้อยู่ดีมีแห้งนี่แหละปลุงไง ผูกแขนย้อนหลังปีใหม่ก็ว่าได้เนาะ หลัง พอดีเพิ่น อยากผูกปีนี้ปลุงไง ปีนี้เพิ่นอยากผูกก็เลยผูกนะ อืม ผูกอยู่ดีมีแห้งนี่แหละปลุงไง บ่แม่น บ่แม่นผูกแขนนั่นนะปลุงไง บ่แม่นผูกแขนแต่งงานเนาะ ผูกแขนอยู่ดีมีแห้งเนาะ อืม ทั้งละบ่าวทั้งอ้ายทั้ง อ้ายอ้ายเบิดช่องอ้ายแล้วก็ หญ้าแก่ปลุงไง อืม สามเส้นสามกินปลุงไง เออ คนมาก็สิหลายปลุงไง อืม ก็สิอยู่ไกลๆแหน่ปลุงไง อืม ผูกแขนปลุงไงวะนะ อ่าเด้ออยู่เฮือนอยู่ชานเพิ่นว่า อืม แต่กล้องมั่วขอโทษขออภัยหลายๆบ่ลุงเอ้ยสะท้อนแสงแดด อืมพอพอบ่ลุงก็ปลูกลุงเอ้ย ปลูกเบิดทั้งอ้ายทั้งหญ้าแก่ทั้งหยังอะ
เป็นแม่เฮือนแม่ชาติอยู่นี้
อืม สาธุ บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้อย่าให้ได้ ให้เจ็บให้ไข้มีเด้อ หญ้าบ่ลุงเอ้ย หึ จักสิถ่ายมุมใดบ่ลุงเอ้ย ถ่ายบ่ได้เพราะ เปิดประตูแล้ว แสงแดดมันสะท้อนแล้วนะบ่ลุงเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆอ่า เดือนสามนี่ก็ขอ มื้อนี้ก็วันที่สี่เดือนสามขออยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ลุงเนาะ อืม อย่าเจ็บอย่าจนให้หายพยาธิโรคา เบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เขามารับรู้รับชมช่องบ่ลุงแล้วก็ ทั้งหญ้าทั้งหยังบ่ลุงเนาะบ่ลุงเนาะ ก็สิมีแต่ คนเรือนใกล้แหละบ่ลุงเอ้ยบ่บ่ เพราะว่าบ่แม่นบ่คือว่าคนอื่นคนไกลดอกบ่ลุงเอ้ย บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกที่มาผูกอะ แถวใกล้ๆนี่แหละบ่ลุงเอ้ย แต่ก็เลยบ่ได้ใส่แมสใส่หยังกันเนาะ สาธุอยู่ดีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ อืมผูกแขนแล้วก็บ่ลุงเอ้ย อืม อืม ผูกแขนแล้วก็สิได้กินข้าว โอ้ยว่า <laughs> บ่มันสะท้อนแสงแดดมันไปบ่ได้ กล้องมันสะท้อน
ย่ามบ่ได้
เอ่อมุมนี้ถือว่าได้บ่ลุงเอ้ย ถือว่า อืม นี่ก็สิเป็น ลุงบ่ลุงพุ่นเลยลุงเอง พุ่นแหละละบ่าวก็ นั่นแหละพุ่นลุงเอ้ยละบ่าวบ่ลุงเนาะ เพิ่นไฟทหารพุ่นลุงเอ้ย ผู้ลาหมู่ อืม น้องของพ่อบ่ลุงพุ่นลุงเอ้ย นั่นแหละ ผู้กำลัง ผูกแขนนะพุ่นลุงเอ้ย น้องชายหลาพุ่นลุงเอ้ย น้องชายหลาพ่อบ่ลุงเนาะพุ่นลุงเนาะ อืม อ่าผู้ครั้งผู้น้อยผู้ใหญ่พุ่นลุงเอ้ย
เป็นได้เป็นเจ้าเป็นนาย
ต้องใช้อยู่นอกบ่เจ้า
บริสุทธิ์มันมีที่
พ่อใหญ่ผูกแขนบ่าวรุ่งพี่น้องเอ้ย ผูกแขนเดือนสามของไม่สามคำพี่น้องก็เป็นประเพณี
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้ง
สบายดีเบิดสุขุสุขคนสมองสุขบ่
หาเงินหาทอง เออ
อยู่บ้านย่าบ่าวรุ่งเฮือนย่าบ่าวรุ่งพี่น้องเอ้ย
มันก็มันซื่อๆบ่นี่บ่เป็น
เปลี่ยนมุมแล้วพุ่นลุงเอ้ย ว้ายเป็นหยังวะนี่ เปลี่ยนมุมแล้วพุ่นลุงเอ้ยผูกแขนแล้วเลย เมื่อกี้ผูกแขนบ่ลุงพุ่นลุงเอ้ย อืมมาฮอดนี่ก็ชุลมุนแล้วพุ่นลุงเอ้ย ขอลาแล้วพุ่นลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมช่องบ่ลุงนะพุ่นลุง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ อืม